เจียวกระทิกระเทียมเพื่อจะทำการ ทอด กุ้งกระเทียม เพิ่นว่าแม่บ้านเพิ่นว่าอ้าวไหม้ยังไหม้แล้ว
พอแล้วพอแล้ว
อ่า ทำการทอดกุ้ง ทอดกุ้งให้หอม กุ้งทอดกระเทียม อ่าสีสันน่ากินแล้ว หอมทำง่ายๆแต่อร่อยอร่อย พอเสร็จมาเราก็เอาเทียมที่เจียว ลงโรยหน้า แล้วก็โรยหน้าด้วยผักชี แซ่บๆ น่ากินมาก แค่นี้ก็จบแล้วง่ายๆ